การจัดระเบียบหาบเร่แผงลอยเป็นกิจกรรมที่อยู่คู่กับกรุงเทพมหานครมานาน เพื่อความเรียบร้อยของบ้านเมือง และเป็นการคืนทางเท้าให้กับประชาชน แต่ในทางกลับกันก็พบมีช่องว่างจากเจ้าหน้าที่รัฐ ใช้อำนาจหน้าที่แสวงหาผลประโยชน์เรียกรับเงิน ที่ผ่านมาได้รับเรื่องร้องเรียนเจ้าหน้าที่เทศกิจ จัดระเบียบหาบเร่แผงลอยประมาณ แปดสิบห้า เรื่อง หรือคิดเป็นร้อยละสิบของจำนวนเรื่องร้องเรียนทั้งหมดและจากการสุ่มลงพื้นที่ตรวจสอบใน สิบสอง เขตจำนวน แปดสิบ จุด พบสาเหตุของปัญหาส่วนใหญ่ อยู่ในจุดระหว่างรอผ่อนผัน และนอกจุดผ่อนผัน รวมทั้งป้ายประกาศที่เขียนกำกับว่า เป็นจุดผ่อนผัน ไม่ใช่ป้ายที่บังคับใช้ในปัจจุบัน ทำให้ผู้ค้าเข้าใจผิด และยังจ่ายเงินในลักษณะจ่ายตรงให้กับเจ้าหน้าที่ จากปัญหาที่เกิดขึ้น สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือปปท.ประชุมร่วมกับกรุงเทพมหานคร ผ่านศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตกรุงเทพมหานคร เพื่อหาแนวทางแก้ไข นางสาวชิยา สิริลักษณ์ ผู้อำนวยการกองปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ สี่ เปิดเผยผลการหารือ โดยกรุงเทพมหานครรับจะไปดูแลเรื่องป้ายประกาศจุดผ่อนผันให้เป็นปัจจุบันมากขึ้น พร้อมมีแนวคิดจัดเก็บเงินผ่านระบบ คิว อาร์ Code เพื่อให้เงินที่จ่ายถึงกรุงเทพมหานครโดยตรง ลดช่องว่างไม่ให้เจ้าหน้าที่รับเงินหรือแสวงหาผลประโยชน์
การแก้ปัญหากทมก็รับว่าจะไปดูแลให้มันแบบอัปเดตสองเรื่องของการจัดเก็บที่พบว่ามีการฝากเจ้าหน้าที่ไปหรือมันต้องผ่านมือเจ้าหน้าที่อาจจะใช้เรื่องของระบบ คิว อาร์ Code ในกรณีที่ต้องจับเขาก็คือลดช่องทางไม่ให้เจ้าหน้าที่รับเงินแต่ประเด็นสำคัญที่ทางปปท.คาดหวังอยากร่วมมือกับกทม.ก็คือว่าจุดไหนที่รอผ่อนผันก็ประกาศให้เป็นจุดผ่อนผันที่ชัดเจนแต่จุดไหนที่ไม่ได้ก็ควรจะหาสถานที่หรือผู้ค้าขายได้โดยที่เขาก็ไม่ต้องมาจ่ายเงิน
ขณะที่ปปท.ตั้งเป้าหมายการทำงานไม่ได้เน้นเพียงการป้องกันและปราบปรามการทุจริตเท่านั้น แต่จะมีการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนจากการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐ โดยระยะต่อไปจะตรวจสอบกระบวนการทำงานอื่นๆของกรุงเทพมหานคร เพื่อสร้างภาพลักษณ์และความเชื่อมั่นที่ดีให้กับประเทศไทย
อันนี้เราสุ่มตรวจแค่สิบสองเขตในเฟสต่อไปนะจะตรวจต่อในกทมแต่จะเป็นประเด็นอื่นที่ไม่ใช่หาบเร่แผงลอยคืออำนาจของเทศกิจมีหลายส่วนด้วยกันเราอาจจะตรวจกระบวนงานต่อปีนี้แล้วก็ปีต่อไปอาจจะมาตรวจกระบวนงานอื่นๆในกทมเช่นการก่อสร้างใบอนุญาตก่อสร้างหรือการตรวจที่ต้องปฏิบัติตามพรบอำนวยความสะดวกนี่ก็เป็นหน้าที่ของปปท.ที่ในปัจจุบันเนี่ยที่เราจะไม่ได้เน้นแค่ทำเรื่องป้องกันและปราบปรามทุจริตอย่างเดียวก็จะแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนที่เกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐด้วยคิดว่าวิธีการนี้จะช่วยลดการแก้ปัญหาการทุจริตได้ดีกว่าที่เกิดความเสียหายแล้วแล้วค่อยไปจับกุมผู้กระทำผิด
อย่างไรก็ตามปัจจุบันการทุจริตที่เกิดขึ้นในสังคมไทยมีหลากหลายรูปแบบ สิ่งสำคัญต้องอาศัยความร่วมมือจากประชาชน ช่วยสอดส่องดูแล และแจ้งเบาะแสการกระทำผิดของเจ้าหน้าที่รัฐ ขณะเดียวกันภาครัฐจำเป็นต้องมีมาตรการเสริมสร้างความเข้มแข็ง ด้านคุณธรรมและจริยธรรม ในการทำงานของเจ้าหน้าที่ ให้เป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์สุจริตต่อหน้าที่ เพื่อร่วมกันสร้างสังคมที่ดี ปลอดจากการทุจริตอย่างยั่งยืน พนิษฐ์นาถขวัญแสนสุขเรียบเรียง กนิกาแก้วใส รายงาน